ทำความรู้จักกับ Line BK กันค่ะ Line BK นั้นมันคืออะไร สามารถใช้ทำอะไรได้บ้างเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านในสมัยนี้เล่น Line เป็นกันหมดแล้ว ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูวิธีการสมัคร Line BK กันนะคะสำหรับหลายท่านที่เล่น Line กันอยู่แล้ว วันนี้ยกธนาคารมาไว้ใน Line เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการสมัครนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครเนี่ยและไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราทำมาถึงขั้นตอนนี้แล้วถูกต้องหรือไม่อย่างไรตามไปรับชมกันเลยค่ะ ว่าอันดับแรกเราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ให้คุณเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line นะคะที่คุณแชทคุยกันอยู่ทุกวันนี่แหละกดเข้าไปที่แอปนั้นได้เลยค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะก็ต้องบอกเพิ่มเติมไว้อีกนิดหนึ่งว่าวิธีการยืนยันตัวตนเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราสมัครนะคะจะต้องมีวิธีการยืนยันตัวตน ซึ่งสามารถยืนยันตัวตนได้ถึง 2 วิธีหนึ่งเลยเนี่ยสำหรับใครที่มีแอปของทางธนาคารกสิกรอยู่แล้วนะ K Plus นะคะก็สามารถที่จะยืนยันตัวตนผ่านทางแอป K Plus ได้ แต่สำหรับใครก็ตามนะคะที่ยังไม่มีบัญชีของทางกสิกรเนี่ยคุณก็สมัครได้เช่นเดียวกัน แต่อาจจะต้องไปยืนยันตัวตนที่จุดบริการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ไทยนะคะหรือจะเป็น บิ๊กซีหรือจุดให้บริการต่างๆนะคะที่มีมากมายเลย เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันว่าเราสามารถที่จะไปยืนยันตัวตนที่ไหนกันได้บ้างนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการยืนยันตัวตนสำหรับคนที่มีแอป K Plus กันอยู่แล้ว เดี๋ยวตามเข้าไปดูรับรองว่าถ้าใครตั้งใจฟังเนี่ยจะต้องไม่หลุดแน่นอน แล้วก็สามารถที่จะสมัครได้ด้วยตัวเองล่างของ Line นะคะจะมีคำว่า wallet เนี่ยก็ให้เรากดเข้าไปที่ wallet ก่อน หลังจากนั้นเหลือบมองขึ้นไปข้างบนสักนิดนึงจะเจอคำว่า Line BK นะคะ เรากดไปที่เริ่มใช้งาน Line BK ได้เลยค่ะ ซึ่งต้องบอกกันเลยนะคะว่าข้อดีของ Line BK นั้นก็คือคุณสามารถที่จะโอนเงินกันภายในแชทได้เลยนะคะ ไม่ต้องสลับแอปมาใช้แอป mobile เพื่อโอนเงินให้กับคนที่เรากำลังคุยหรือสนทนาอยู่นะคะ สามารถแจ้งเตือนทุกความเคลื่อนไหวนะคะตึดึงขึ้นมาเหมือนเวลาที่มีใครส่งไลน์มาหาเรานะคะ จ่ายด้วยบัตรเดบิตก็ได้เงินคืนนะคะ ใครก็ตามที่ช็อปออนไลน์ผ่านช่องทางนี้นะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินคืนถึง 0.5% เลยนะคะที่สำคัญภายในแอปนะยังใจดีนะคะ มีวงเงินให้ยืมได้อีกด้วย ซึ่งวันนี้เราก็อาจจะยังไม่พูดในส่วนนั้นนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาอธิบายในคลิปต่อๆไป เราไปดูในส่วนของการสมัครกันก่อนก็แล้วกัน เข้าไปที่เริ่มใช้งาน Line BK ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้าแรกนะคะ ก็จะพบว่าเป็นข้อตกลงและเงื่อนไขนะเราจะต้องทำความเข้าใจในจุดนี้ให้ดีก่อนอ่านดูนะคะเพราะค่อนข้างยาวเลยทีเดียว ยอมรับได้เลยนะคะ และสังเกตว่าด้านล่างนะคะ จะมีคำว่า เพิ่ม @line BK หรือว่าเพิ่มทีหลังนะคะ คุณก็สามารถที่จะเลือกได้ ก็กดยอมรับได้เลยนะคะ เพื่อที่จะไปต่อในส่วนต่อไปเลย หน้าต่อไปนะคะก็จะขึ้นว่าเปิดบัญชีค่ะอยู่ตรงกลางๆเลยนะคะ สีเขียวกดไปที่ตรงนั้นได้เลยค่ะ ในส่วนของหน้าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการให้คุณระบุข้อมูลในส่วนของบัตรประชาชนของตัวเองนะคะ ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ข้อมูล พื้นฐานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหมายเลขบัตรประชาชน ชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยนะคะ วันเดือนปีเกิด แต่แอบบอกไว้นิดหนึ่งว่าตรงวันเดือนปีเกิด แอบเลื่อนยากนิดนึงนะคะ คุณต้องกดย้อนไปให้ถึงปีเกิดของคุณนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะที่จะเป็นส่วนสำคัญที่สุดอีกส่วนหนึ่งเลยที่จะต้องใช้ในการยืนยันนะคะ นั่นก็คือเลขหลังบัตรประชาชนของเรานะคะ ซึ่ง ต้องใช้บัตรประชาชนที่เป็นบัตรปัจจุบันของเราเท่านั้นนะคะ ห้ามไปเอาบัตรใบอื่นมาใส่นะคะ จะประกอบไปด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ตัว 2 ตัวหน้าเป็นพิมพ์ใหญ่ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ตามด้วยเลขทั้งหมด 10 ตัวนะคะ ต่อท้ายจากภาษาอังกฤษคำถามสุดท้ายนะคะ ที่อยู่ทางด้านล่างก็คือเราจะต้องติ๊กถูกว่าฉันไม่ใช่พลเมืองอเมริกันนะคะ หน้าต่อไปนะคะจะแตกต่างกันแล้วสำหรับคนที่มีแอป K Plus และคนที่ไม่มีแอป K Plus มาก่อน เพราะฉะนั้นอันดับแรกเดี๋ยวเราจะสอนเฉพาะคนที่มีแอป K Plus แล้วก็กดว่ายืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน K Plus ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะมันจะหลุดออกมาจากแอปพลิเคชัน Line นะคะ เด้งมาที่แอป K Plus ค่ะเข้าสู่ระบบ K Plus นะคะด้วยการใส่รหัสของตัวเองเข้าไป ส่วนของข้อกำหนดและเงื่อนกดยอมรับแล้วกดต่อไปได้เลยนะคะ ส่วนต่อไปนะคะก็คือคุณอนุญาตให้ Line BK เนี่ยเข้าถึงแอป K Plus ได้หรือไม่ ถ้าคุณอนุญาตที่จะยืนยันตัวตนผ่านช่องทางนี้ก็กดอนุญาตด้านล่างได้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะจะเป็นการพิสูจน์ตัวตนนะคะ คุณก็กดยินยอม ที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราจะยืนยันตัวตนเนี่ยมันจะถ่ายรูปเราค่ะ คุณก็ควรจะอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างที่พอเพียงนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นหน้าเราชัดๆ นั่นเองค่ะ ค่ะ วางใบหน้าให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ให้ตรงกับ กรอบใบหน้าเราประมาณนี้ นะคะ กรุณามองตรงและนิ่งๆนะคะ มองไปที่กล้องเลย หลังจากนั้นนะคะ เมื่อมีเครื่องหมายติ๊กถูกเนี่ยก็กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็จะขึ้นข้อมูลของเรานะคะ ที่มีกับทางธนาคารกสิกรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่วันเดือนปีเกิดสถานภาพการศึกษาเนี่ย ที่อยู่ที่ทำงานอาชีพอะไรต่างๆเนี่ยจะเห็นว่ามีดินสอมุมดินสอเล็กๆ อยู่ทาง ขวานะคะ คุณก็สามารถที่จะไปกดเพื่อแก้ไขข้อมูลของตัวเองได้ เมื่อคุณแก้ไขข้อมูลครบเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย หรือหากเป็นข้อมูลเดิมที่ถูกต้องแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรแล้วคุณก็กดติ๊กถูกต่อไปได้เลยค่ะ ทีนี้ในส่วนของบัญชีของทางกสิกรนะคะ ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยก็จะไปผูกกับ Line BK ให้เราได้เลย ซึ่งก่อนที่จะถึงหน้าสุดท้ายของการยืนยันเนี่ยก็จะมีข้อมูลทวนออกมาทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้อมูลส่วนตัวของเราทั้งหมดหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็กดยืนยันได้เลยค่ะดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ กลับไปที่ Line BK กันค่ะ ค่ะ เป็นในส่วนของขั้นตอนการเปิดบัญชีนะคะ กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ นี่ค่ะ คุณเปิดบัญชีค้างอยู่นะคะ จะกดดำเนินการต่อได้เลย ขั้นตอนทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ก็ขั้นตอนการระบุข้อมูลของตัวเราเองนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลทั่ว ๆ ไปนะคะ ชื่อที่อยู่นะคะ ข้อมูลอาชีพอะไรแบบนี้ทั่ว ๆ ไปเลย ข้อมูลถูกต้องแล้วนะคะ กดยืนยันได้เลยค่ะ ตั้งรหัสพินนะคะ ทั้งหมด 6 หลักด้วยกันในการเข้าใช้แอป Line BK ซึ่งคุณจะตั้งเป็นรหัสเดียวกับ K Plus ก็ได้ หรือจะเป็นรหัสอื่นที่คุณจำได้ก็ได้นะคะ แล้วก็แนะนำว่าอย่าบอกรหัสนี้กับใครเด็ดขาดนะคะ เก็บเป็นความลับให้ดีที่สุด ขั้นตอนในส่วนที่ 4 แล้วนะคะ ขั้นตอนของข้อกำหนดและเงื่อนไขค่ะ เราต้องติ๊กนะคะ แล้วก็กดเข้าไปดูไส้ในนะคะ ว่ามีข้อกำหนดและเงื่อนไขอย่างไรบ้าง กดกลับออกมา แล้วก็กดไปที่ข้อกำหนดของการเปิดบัญชี อีกเช่นเดียวกันก็จะเป็นสีเขียวขึ้นมา 2 อันนะคะ แล้วก็กดต่อไปได้เลย กำลังดำเนินการเปิดบัญชีกับ Line BK ให้เราแล้ว เพียงแค่รอเท่านั้นเดี๋ยวคุณก็จะมีเลขบัญชีออนไลน์นะคะ เป็นเลขบัญชีดิจิตอลของทาง Line BK ไว้สำหรับโอนเงิน หรือรับเงินผ่านทางกระเป๋า Line BK ได้เลยค่ะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดบัญชีผ่าน Line BK แบบสำหรับคนที่ยังไม่มีแอป K Plus กันบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการยืนยันตัวตนจะไม่เหมือนกับที่เราแนะนำมาตั้งแต่ต้นนะคะ เพราะว่าคุณจะต้องเอาบัตรประชาชนของตัวเองอะค่ะไปยืนยันตัวตนที่ไหนสักที่หนึ่งเดี๋ยวสำหรับขั้นตอนจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการสมัครเนี่ย ขั้นตอนคล้ายๆ กับตอนที่เราเข้ามาตอนแรกเลย ก็คือเป็นการใส่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ เลขบัตรประชาชนชื่อนามสกุล เลขหลังบัตรประชาชน จากนั้นนะคะที่แตกต่างกันตรงนี้ค่ะ คุณก็กดยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนค่ะ ตรงนี้เลย มีขั้นตอนทั้งหมด 6 ขั้นตอนค่ะ ในส่วนของขั้นตอนแรกก็เป็นข้อมูล basic ทั่ว ๆ ไปนะคะ ใส่ข้อมูลส่วนตัวของคุณเองกรอกข้อมูลไปให้ครบทุก field เลยนะ ตรงนี้ไม่ต้องอธิบายเนาะข้อมูลใครก็ข้อมูลของคนนั้นนะคะ <laughs> ไม่ต้องมาลอกกันนะคะ ของใครของมันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อขอรับ OTP ค่ะ ก็กดเบอร์โทรของเรา กดส่ง OTP ได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เมื่อมีข้อความ OTP เข้ามาเนี่ย เราเอาเลข 6 หลักตัวนั้นนะคะ ไปเปิดดูนะคะ แล้วก็เอาเลข 6 หลักมา คีย์ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ตกลงได้เลยนะคะ ส่วนของขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการใส่ข้อมูลที่อยู่ ข้อมูลอาชีพ ข้อมูลรายได้นะคะ ส่วนของขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็คือการยืนยันข้อมูลทั้งหมดที่เราคีย์มาเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะคะ คุณก็กดไปที่ยืนยันได้เลยค่ะ เข้าสู่ในส่วนของขั้นตอนที่ 4 นะคะ นั่นก็คือขั้นตอนของการ ไปยืนยันตัวตนค่ะ คุณจะค้างไว้ถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปยืนยันตัวตนกันค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะคะ คุณจะไปกสิกรก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็น่าจะมี K Check ID อยู่แล้วนะคะ ไปรษณีย์ไทยก็ได้นะคะ ทุกอำเภอมีหมดนะคะ หรือจะเป็น Big C ก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่แทบทุกจังหวัดก็มีห้าง Big C กันอยู่แล้วตู้ ATM ที่มีสัญลักษณ์ K Check ID นะคะ ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ทุกตู้นะคะ ต้องไปตู้ที่มีสัญลักษณ์ K Check ID นะคะ หลาย ๆ ท่านที่สงสัยว่า เอ๊ะ ไอ้ขั้นตอนการยืนยันตัวตนเนี่ยมันทำอะไรบ้าง ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่คุณไปเจอเจ้าเครื่องเช็ค ID ตัวนี้นะคะ คุณเสียบบัตรประชาชนเข้าไปเนี่ย รอแค่นั้นค่ะ เขาก็ตรวจสอบข้อมูลของคุณผ่านทางชิปการ์ดที่คุณไปยืนยันตัวตนแล้ว เมื่อเรากลับมาจากการไปยืนยันตัวตนนะคะ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 5 ค่ะ ส่วนของขั้นตอนการเปิดบัญชีค่ะ มันก็จะให้เราเนี่ยดำเนินการต่อค่ะยินยอมให้พิสูจน์และยืนยันตัวตนค่ะ เมื่อกดยินยอมนะคะ ก็จะเริ่มเข้าสู่การตรวจสอบใบหน้าของเราเช่นกันค่ะว่าในบัตรประชาชนกับหน้าปัจจุบันของเราเนี่ยเป็นหน้าเดียวกันไหม <laughs> หรือว่าเป็นหน้าที่ทำมาหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนคนเดียวกันแล้วน่าจะต้องมีเค้าโครงที่ใกล้เคียงกันเป็นคนคนเดียวกันนะคะ โทรศัพท์ให้เป็นในระยะที่เรียกว่าพอดีกับใบหน้าของเรา กดถ่ายรูปเรียบร้อยนะคะ ก็กดต่อไปได้เลย ส่วนของขั้นตอนการส่ง OTP ค่ะ ก็จะต้องกดส่ง OTP ครั้งหนึ่งนะคะ มาที่เบอร์โทรศัพท์ของเรา เรียบร้อยแล้วนะคะ กดตกลงได้เลยค่ะใกล้จะเปิดบัญชีเสร็จแล้วนะคะ เข้าสู่ในส่วนของ การกำหนดพินกันแล้วนะคะ พิน 6 หลักค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ค่ะ เป็นขั้นตอนของการอ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขค่ะ ก็จะคล้ายๆกับการยืนยันผ่านทาง K PLUS เหมือนกันนะกดเข้าไปอ่านทั้งสองส่วนนะคะ มันก็จะเป็นติ๊กถูกเขียวๆขึ้นมา แล้วเราถึงจะกดด้านล่างต่อไปได้นะขั้นตอนการเปิดบัญชีให้กับเราแล้วค่ะ เรากำลังจะมีบัญชีกับ Line BK แล้วนั้นนะคะ ก็มันก็จะให้เรากลับไปที่ Line ใส่รหัส 6 หลักของเราแล้วนะคะ นั่นแสดงว่าคุณเนี่ยต้องมีบัญชีแล้วแน่นอนเลย เรียบร้อยค่ะ นี่คือหน้าแรกของ Line BK นะคะ ที่มียอดเงินแล้วก็มีเลขที่บัญชีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะโอนเงินผ่านทาง Line BK ได้เลย แต่ว่า มี0 บาทค่ะไม่รู้จะโอนไปไหนทำไงดี ใครก็ได้โอนมาทีค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับขั้นตอนการเปิดบัญชีง่าย ๆนะคะ ด้วยตนเองผ่านทาง Line BK ก็ฝากไว้สำหรับขั้นตอนการเปิด แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปดูวิธีการโอนกันว่าเราจะโอนหาเพื่อนกันใน Line เนี่ยเป็นยังไง และมีความน่ารักคิคุตรงมีสติกเกอร์ให้เราเล่นกันด้วยเนี่ยเดี๋ยวขั้นตอนการโอนเงินจะเป็นยังไงก็คอยชมในคลิปต่อไปของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ตรงนี้ถ้าเราทำเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ฝากไว้นะคะสำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะที่ใช้ Line อยู่เป็นประจำและยังไม่เคยรู้จักหรือยังไม่เคยใช้ Line BK วันนี้ลองมาทำตามขั้นตอนที่เราอธิบายไปทีละขั้นตอนกันดูนะคะ และคุณก็จะมีบัญชีกับ Line BK ได้ง่าย ๆ เลยทีเดียว สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ BY Station นะคะ แต่ถ้าคิดว่าคลิปแบบนี้ใช่ และมีประโยชน์กับคุณจริงๆ ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ BY Station ไว้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ